โอ้ยโอ้ย ได้หรอกโอ้โอ้รองเท้า เอาเล่นอะไรไม่เล่นเล่นรองเท้า เออเออดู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  คิดว่าคนอื่นเขาจะเก็บไหมเนี่ย โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหสะบัดซะ <laughs> สะบัดเพื่ออะไรวะ เออ <laughs> สะบัดอะไรจะขนาดนั้น สะบัดรองเท้า นี่เอาเอา ชอบเอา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  เอา เอาเอาเอาให้แม่อะ รองเท้า ดูดู ใหม่อะ ก็ได้แล้วก็สะบัด เล่นอะไรทุกอย่างแหละที่กูใส่